และฉากนี้ครับน้องแม่สุกัญญามาลัยนาค และรับบทเป็นดวงใจ เสียงปรบมือให้กับนางเอกผู้นำทีมงานระพีพร รุ่งภิรย์ รับบทบาทเป็นดวงจันทร์ครับ ยังคงความสวยอยู่เสมอ และติดตามไปด้วย สังแม่ อ๋อนาเอ ตามไปด้วยน้องกาแฟ แล้วก็น้องแก้มแหม่ม แก้มแหม่มใส่ชุดสีเดียวก็เจ้าวาดเลยนะ
สอดส่องจริงๆคนภาคเนี่ย
สาวใจกล้า กัน
คนเล่นอะไรกันเนี่ย
แม่ดวงจันทร์ คนเก่ง พม่า รุกรานมันอวดเป็น มันคอยข่มเหงไล่ล่า ดวงใจห่วงจริง ไม่ทิ้งประเทศทเว ทเวทไว้ วัน เฝ้านอนผวา ทุกวัน
อย่าไปกลัวมัน
เกลียดพวกรามันพม่า เกลียดพวกลามัน พม่า แม่พวกพม่า มาลุกลาน ต้องอย่า ให้มัน เข้ามา
ถึงแม้เป็นหญิงแต่หัวใจของเขายังรักยังห่วงบ้านยังห่วงเมือง
เขาไม่เคยกลัวผู้ชายกันเลย เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเรากลัวผู้ชายมาก
เมื่อคืนหนู นอนไม่หลับ
แต่อีนี่ก็ร้องขยี้นางเอกหน้าดู
มันให้กระสับ กระส่าย
เป็นอะไรคะ
ชาวบ้านนินทา ว่าร้าย
อุ้ยตายแล้ว
ให้หนูเสียหายหลายหน
ว่าไงลูก
พูดถึงสามีหนูนี่ไม่มั่ว แค่ไม่เป็นตัวเป็นตน
เดี๋ยวมึงเนี่ยไม่โตซะมั้งอีแฟ
โตค่ะ
ไม่มีเป็นตัวเป็นตนเลยเหรอเลิก
ค่ะก็แค่คนคุยอะค่ะนะเอ๊
ตายแล้วรักษาตัวสงวนตัวหญิงไทยหน่อยนะลูกนะ ก็ดีเหมือนกันนะสมัยนี้ไม่ต้องเป็นตัวเป็นตน ขอเวลาให้นางเอกระพีพรรับรางวัลทั้ง2 ชั่วโมงนะคะ
ไง
อะไรคะ <laughs> ล้อเล่นนานๆอ่ะเดี๋ยว รางวัลออนไลน์ฝากมานะคะกราบขอบพระคุณคุณพี่สาวด้วยค่ะ สวัสดีพี่
คิดแล้วมันให้แค้นใจซะนะ
ขอบคุณ
เจ้าของรางวัลทุกท่านเลยนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงระวังรักษาสุขภาพกันตอนนี้ก็โควิดระบาดมากมายนะคะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะผู้ชายติดรางวัล
แม่ป้าพี่ๆก็มาไม่ได้กันบ้างก็ยังมีน้ำใจให้ความรักความสงสาร
ขอบคุณพี่น้อยขอบคุณเจ
รางวัลออนไลน์กลับคุณไปยังท่านเจ้าภาพนะคะครอบครัวโกแปะขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปคิดสิ่งและสมความปรารถนาในงานบุญงานบวชวันนี้นะคะแต่ยังไม่เห็นหน้าโกแปะเลย
อยู่ไหนไม่รู้ถ้าเกิดไม่เห็นหน้าก็ยกมือขึ้นค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปหานะคะ
เจ้าอย่าได้หวั่นเกรงไป ไอ้พวกพม่ารามันมาบุกรุกก็จริงถ้าเรายิ่งกลัวมันยิ่งได้ใจ
แต่ดวงจันทร์ฉันน่ะสงสารน้องฉันน่ะสิ
ใช่
แม่ฉันเลย
แล้วตอนนี้
เห็นหน้าแม่
พี่ทัพ พี่ทัพ
เจ้าทัพมายังไงเนี่ย
ตอนนี้พี่หนีเวรยามเข้ามา
ตายแล้ว
คืนพี่ฝันร้าย
ฝันร้าย
แม่อยู่ไหน
ฟังนะ ตอนนี้ แม่ของเราตายแล้ว
แม่
ทำใจดีๆไว้ก่อนนะคะพี่ทัพเองมาไม่ทันดูใจแม่
ความฝันกลับกลายเป็นความจริงเมื่อรู้ข่าวว่าแม่ของเขาได้ตายแล้ว
ความจริงจ้ะ พี่ทัพพี่ทัพ
และทันใดนั้นหัวปู่สัง
เดี๋ยวไม่ได้คุยอะไรกันเลย
ช้าก่อน
ดวงใจ ไอ้ทัพอยู่ไหน
เดี๋ยวใจเย็นๆค่อยพูดค่อยจากัน
ไอ้ทัพมันอยู่ที่ไหน
นี่มันอะไรเดี๋ยวอะไรกัน
ไอ้ทัพอยู่ไหน
เฮ้ยมึงไม่ต้องไกลขนาดนั้นก็ได้
เหลือเกิน
เอากูลิเกจริงจัง
ใกล้เคียงกับหือ
นี่โควิดแต่ไม่กลัวเขาไม่ให้ใกล้กันอย่าเข้ามาใกล้
ไอ้มิ้นตัวอื่นมึงทำไมไม่บี้อ่ะมึงทำไมต้องไล่บี้แต่ละพีพร
มันมีปัญหากับระพีพรมาก
เราหัวจะหายก็วันนี้แหละ อาจจะได้มางานสุดท้ายก็ได้นะ
แม่มึงก็พูดไป
มึงมั่นใจแม่เหรอแม่เพิ่งหายจากโควิด
เอาสิแม่แต่แม่เพิ่งหายจากโควิดผมมีไม้สวอปเดี๋ยวสวอปให้
ไอ้สารเลวนี่
เดี๋ยวเล่นแม่
ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้
เดี๋ยวพี่สังจ๋าพี่สัตว์
อ้าวกูชื่อไอ้สัตว์แล้วเลย
อ้าวไม่ใช่เหรอ ขอโทษ
เขาไม่ต้องเล่นของกันไม่ใช่หรอเป็นเพื่อนกันน่ะ
เดี๋ยวนี้นะพี่พรเล่นพิสัตว์
แม่ก็ตามก็ไปลูก
แม่จำผมไม่ได้เหรอ
ใครอ่ะ
ที่ผมออกทีวีไง
ใครอ่ะ
เอาผมที่ต่อยออกจากวัดบางยะแพรก
เอาเหรอ กูนึกว่ามึงพวกเดียวกับโรเบิ
พี่สัง
มึง
ร์ต
ได้โปรด
ที่ปวดหัวใช่ไหมเนี่ย
ค่อยๆใจเย็น ไอ้ทัพไม่ได้มาที่นี่หรอกจ้า นั่นน่ะสิ
จะเป็นไปได้ยังไงว่าไอ้ทัพมันจะไม่ได้มาที่นี่ก็ในตามมันมาอยู่ลัดๆเมื่อกี้
รอยเท้ายังอยู่เลย
ไม่มีใครมาที่นี่ทั้งนั้น เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
จะช่วยปกปิดผู้ร้ายใช่ไหม
ไม่ใช่
ไอ้ทัพมันคือทหารหนีทัพถ้าหากแม้ว่าพวกเจ้าคิดจะปกปิดช่วยปกป้องมันแล้วก็ได้ ไม่มีใครรับผิดชอบ ดวงใจ เองรับผิดชอบไป
ดวงใจ
หัวหมูสามชุดกระชากลากดวงใจไป
เอาใจ
ไอ้ทัพอยู่ไหน
ไม่รู้กูไม่รู้
กูชุด
โอ้โห โอ้โหไอ้มิ้นไอ้มิ้นมึงลากหัวรถไถไปทำไมนะ มึงลากหัวรถไถไปทำไมเอาเฮ้ ไป เอาเฮ้
มันต้องทนเนาะไอ้สารเลวให้กูกด
โอ้โห ไอ้มิ้นจวกหัวรถ10 ล้อเข้าไปแล้วมึง สู้ไหวหรือไม่ไหว สุดท้ายหญิงเจ้าน้ำตาตก
ดวงใจ เป็นยังไงบ้าง
พี่
แล้วมันยังไงเนี่ย ทำไมไอ้สั่งมันต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยอะ
นั่นน่ะสิ
แล้วมันเอาเรามาขังไว้ทำไมอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาจับฉันมาขังไว้ทำไม
ก็มันบอกแล้วว่าถ้า7
พี่
วันไอ้ทัพมันไม่ยอมแสดงตัวมันจะต้องทำร้ายเราสองคนแน่เลย
นั่นน่ะสิ
แต่ป่านนี้พี่ทัพเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อะ
แล้วจะทำยังไงดีล่ะพี่ ฉันกลัวจังเลย
พี่ใจเย็นมันต้องไม่ทำอะไรเราหรอกถ้าเกิดเราไปอะไรไปมันก็ไม่มีใครรู้ที่อยู่ของไอ้ทัพมีเราสองคนเท่านั้นที่รู้ที่อยู่ของทัพมันไม่สามารถทำอะไรเราได้
โอ้โห โอ้
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจขึ้นมาดิ
หลังจากฉุดมันมาแล้วเราก็เมาต่อ
เสียงหมามาแล้ว
เดี๋ยว ไอ้มิ้น
อะไร
มึงเมายังไงมึงไม่มีเหล้าเลย
เอากูกินข้างหลังกูกินข้างหน้าไม่ได้
มึงดูกูนี่กู ไง
เอาเมาแล้วเปล่า
เออแน่นอนลิเกสุขภาพ
ลิเก
ลิเกโรงนี้หาเหล้าหาเบียร์ยาก
ลิเกอย่างมึงมันกระจอก
ทำไม
มันต้องกินจริงอย่างกูนี่
ไหน
ที่หมายจะเอามาขังทั้งทีกูก็ไม่ว่าหรอกจะขังให้อยู่ดีกินดีหน่อยก็ไม่ได้ให้อยู่อย่างก็หมูอย่างก็หมา
นี่ถ้ามึงเดินไปเนี่ยมึงกลับมามึงเซแน่กูบอกเลย
เลี้ยงก็ไม่ดีเลี้ยงอดๆอยากๆ
ถ้าโกไปขังบ้านโกแป๊กกูจะไม่ว่าเลยสักคำเลยอยู่ดีมีสุข
นั่นน่ะสิได้กินโต๊ะจีนด้วย
ไอ้สารเลวเอากูมาฝังไว้เนี่ยมาขังไว้ที่กระต๊อบเนี่ย หมาจะเข้าไปสุดหางตัวกูก็ขนาดนี้แม่งเอามาขังไม่คิด กูถีบบานเกล็ดก็ออกแล้วมั้ง
แล้วแม่นางกินข้าวยัง
แดกแล้ว มึงมาทำไม
เรา คิดว่ายังไม่กินเรามีปลาทูมาให้กิน
ไอ้ธรรมดามึงไม่เมาเนี่ยมึงก็เหมือนหมาอยู่แล้วมึงยังจะเมาอีกเหรอ
อ้าวกูต้องเมาเพื่อยอมใจ
แล้วไปเมาที่ไหนมาไปขอโกแป๊ะกินมาไง
กูกินอยู่ข้างหลังกูกินข้างหน้าไม่ได้พ่อขอไว้
ขอพ่อขออะไรอ่ะขอไม่กิน
ขอกินด้วย
มึงนี่นะ
มึงเล่นพ่ออีกแล้ว
มึงมาทำไมสองตัวมึงอ่ะ
พ่อกู อ่ะกูจะมาถามว่ามึงเอาไอ้ทับไปไหน
ไอ้นี่เนี่ยเราเหลือกันนะพูดกันไม่รู้เรื่องบอกกูไม่รู้ว่าพี่ทับอยู่ไหน
เดี๋ยว ไอ้มิ้น
อะไร
ตอนนี้เรื่องไอ้ทับเอาไว้ก่อน
ทำไมอีกล่ะ
กูมีเรื่องจะปรึกษาแหมเอวดีซะด้วย
เนี่ย
มึงมาคุยกับกูก่อน
เมาไม่ได้ขาซ้ายจะกลับบ้าน
ขาขวา
จะเที่ยวกะลี วันนี้ไม่เที่ยวรางวัลไม่ทะลุเป้า
มึงไม่ได้ไปคนเดียวใช่ไหม
แม่ง
โอ้พูดน่าสงสารลงมาไม่ทะลุป้อแล้วแม่งมาไกลด้วย
เกิดมาชีวิตอยู่ประเทศไทยหมูก็ขึ้นน้ำมันก็ขึ้นกลับไปบ้านเมียไม่ขึ้น
มึงมองไปทางเนี้ยเนี่ยมึงมองไปทางเนี้ย
พี่
เผื่อมึงจะได้เพิ่ม
รถจีนเนี่ยเขากินเหล้ากินเบียร์กันเปล่าโควิดผมขอเลยนะ
ของอะไรอ่ะ
ขอกินมั่ง
มันฆ่าโควิด
แบ่งผมมั่งนะ ไอ้เม้น กูพูดตรงๆ
อะไรมึงก็คุยกับคุณตรงดิ
น้องสาวของไอ้ทัพ อีดวงใจเนี่ย
อีชุดสีชมพูเหรอ
ชมพู
ชมพู่
คนเมาทำอะไรก็ไม่ผิด
กูเนี่ยแอบรักมานานแล้ว มันต้องทำยังไงดีวะ
อ่ะ
กูจับเข้ามากูต้องทำยังไงวะ
อ้าว ถ้ารักแล้วมึงจับมาขังไว้อย่างนี้ มึงก็เข้าไปในห้องขังแล้วมึงก็
ปกมือ
ไม่ใช่มึงอย่างโง่สิ
เอาอะไรอะ
ไอ้สังมึงเข้าไปเสร็จปุ๊บมึงก็
ไปเช็ดไหมให้เขา
มึงฟังกูนะ
ทำไม
มึงเข้าไปแล้วมึงก็ปี้
<laughs> มึงอย่าพูดหยาบคาย
เอาในวงดัมมี่มันต้องมีปี้กับอม เฮ้ยถ้ามึงเอา น้องไอ้สัง งั้นอีคนเล็กกูก็ขอ
เดี๋ยว
ใช่
อีช้างตก
อีกคนเล็กนี่นู่นเหรอ
ช้างแม่มึงจะสวยขนาดนี้
นี่
โอ้โหกูบอกเลยนะ อันนี้เนี่ยไม่ธรรมดา
ไม่
ทั้งบ้านเป็นโควิดหมดไม่เป็นอยู่คนเดียวเนี่ย
อึดนะเด็ก
เอากูแน่นอนอยู่แล้ว
กูชอบอีนี่เพราะว่าอีนี่รูปร่างเหมือนพิมพ์พิพาย
เรียบร้าย
ฮะจริงป่ะ กูชอบไอดอลกูเลย
ไม่ได้แค่รูปร่างเหมือน ปากก็เหมือน
ไอ้มิ้นไอ้มิ้นกูขอเตือนมึงอย่างเลยนะอีชุดม่วงเนี่ย
ว่า ทำไม
กูขอเตือนเลยอะไรก็ดีหมด
เว้น
เสียอย่างเดียว มดขึ้นเยี่ยวเร็วอะ
ไม่เป็นอะไรมอสเพราะมึงก็เป็นเหมือนกูไอ้มิ้นก็เป็นด้วยสามคนเราอยู่รวมกันไปเลย
กูอะ เป็นคนขี้อาย มึงเอาลูกชิ้นลักบี้ออกไปก่อนนะ
ได้จัดไป
มันไม่กล้าพูดจริงๆนะมันกลัวน้าด่ามัน
ลากไป
มึงไม่ต้องบอกกูกูรู้ตัวดีสายเหลวไม่ต้องเข้ามาใกล้กู กูเกลียดขี้หน้ามึงพูดกับกูดีแหมฉุดกูชีวิตกูทั้งชีวิตเกิดมากูไม่เคยโดนผู้ชายคนไหนเตะเนื้อต้องตัวสารเลวกล้าฉุดกูมา
เจ๊ ไปทำทองมาใหม่เหรอเนี่ย
อะไร
ไปทำทองมาเหรอ
เปล่าไม่ได้ทำทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ ป่าเอาทองมาจำนำไว้ไม่รู้ร้อยแล้วเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยร้อยละ2 บาทเอง
นี่ไงเรื่องดอกทองก็รู้ดี
เขาทำประกันโควิดไว้
กูจำนำบ่อยไงไอ้นี่ของปลอม
ไปคุยกันข้างหลัง
มันมาคุยอะไรข้างหลังแล้วกูจะคุยตรงนี้แหละเพราะอยากจะทำอะไรก็จะทำกันไปสิ
เอาเรื่องของมึงเลยเพราะกูไม่รู้เรื่องมึง
ไอ้เบน
เอา
กูเอาเลยนะ
เอาไหนบอกไม่เคย
เดี๋ยวนี่เรื่องลูกไทยเลือดไทยหรือเรื่องจำเลยรัก นี่มึงฉุดนางมาขังเอาไว้แล้วมึงจะทำอะไรกันเนี่ย
มึงจัดเลย
คนมีความรัก มันต้องใช้สุราช่วย
ใส่ให้ดังโบ๊ะ
โอ้โห
ลิเกเฉลิมชัยเล่นทุกฉากเหมือนจริง
ใส่ให้ดังโบ๊ะ
นี่
โอ้โห
ท่านี่จะโบ๊ะแต่อีนุ่นบับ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 
เอามึงจะถึงเตียงไหมวันนี้ไอ้สังมึงจะถึงไหมมึงจะถึงไหมเอา
วันเนี้ย
โอ้
เป็นเมียกูแน่
เอามึงเอาแหม
เดี๋ยวถ้าล้มทับน้ามึงนะ
ครับ
เอาดูนี่มันจะขึ้นเตียงไหวไหมวันนี้
วันเนี้ย
ทำไม
พี่จะเอาเองทำเมีย
จะบ้าเหรอฉันไม่ยอมหรอกอ๋อพี่แกฉันมา
โอ้โหโอ้โหเอามึงเอาแหมเมาขนาดไหนยังจะปั้มเขาอะ
จะหนีเหรอ
ใช่
จะหนีพี่
เอาเต้คนเมา มึงรู้จักอีดวงใจหน่อยไปซะแล้วเอาเต้
เอาแล้ว อีนวลมันของขึ้น โอ้โห
เอาเต้
ลิเกเราเล่นเหมือนจริงทุกฉาก
เอาเมียเต้
ไม่ต้องกลัว
ให้แม่ง
ลิเกเราเล่นเหมือนจริง เอา
เอาให้แม่งส่างไปเลย
อ้าวหนีทำไมอ่ะไหนบอกว่าอยากได้เป็นเมียไง อ้าวยังไงไหนบอกว่าอยากได้ไง
มึงอยากได้เขาอะ
อยากได้นักอยากได้หนาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว
ทำไม
ใครเขาสั่งเขาสอน เดี๋ยว
เอาแต่เฮ้ยมันเอาจริงเหรอเฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้ว
เดี๋ยว
ไอ้สังไม่ยอมไอ้สังไม่ยอมไอ้สังขึ้นเข่าไอ้สังตีเข่าไอ้สังตีเข่า
ยอมแล้ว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 
ยอมยัง
ไม่เหนื่อยมากเลยแม่
ยอมยัง
ยอมแล้วจ้า
ยอม
โอ้โห โบ๊ะเข้าไป นี่
ไป ไปซะ มีปัญญา
ไอ้สังตาย
มีปัญญาไหมมึงอะมีปัญญาแค่เนี้ย
เอาแล้ว
โอ้โหสภาพ
ไอ้มิ้น
ฝากไว้ก่อน
ฝากใครโน่นมึงไปตามเก็บอีกตัวแรกให้ได้ก่อน
ดวงใจ
ไอ้มิ้นจัดการอีหัวรถ10 ล้อ
อะไรมึงทำไม
สวยๆตั้งเยอะนี่ให้กูคู่กับผีชีวะเหรอ
อะไรชีวิตนะฮะมึงพูดยังไงมึงทำไมมึงฉุดกูมาแล้วมึงจะทำไม
สรุปกูต้องปั้มมันใช่ไหม
นี่มึงเมาเหรอ
กูเปลี่ยนเป็นฆาตกรรมใช่ไหม
นี่มึงเมาเหรอเนี่ย
กูเมา
มึงเมา
แล้วกูก็อยากจะมีเมีย จุดเกิดเหตุกูตื่นแล้ว
ไอ้เม้นสภาพมึงตอนเนี้ยมึงแน่ใจเหรอมึงจะทำอะไรกูได้
กูทำได้
มึงแน่ใจ
จะรักหรือไม่รัก
กูไม่รักทำยังไงกูก็ไม่รักมึงหรอกกูเกลียดขี้หน้ามึงไอ้หน้าหม้อต้มตัดไอ้หน้าอย่างกับปลาดุกย่างไอ้หน้าเหมือนพ่อแม่ไม่ตั้งใจให้เกิดเกิดมาก็แดกล็อกแม่ไอ้สันเลว
เออกูไม่เอาก็ได้อีสัตว์ไอ้นี่
เดี๋ยวก่อนกลับมาถ้าไม่เอากูเลือกไปไม่ได้ต้องกลับมาก่อน
เอางั้นกูต้องเอางั้นมึงต้องเป็นเมียกู
กูไม่ยอม
มึงมา
กูไม่ยอม
ระนาดรั้ว
เฮียมิส กูบอกตรงนะที่นัดไว้ไม่ได้อะ เฮียหัวมึงมันมาก ส้นตีนยังลูดไม่ได้เลยอะ
กูขอพูดคำนึงไม่จากใจกูเลยสนุกไหม
ก็ตีนมันไม่สามารถอยู่คงที่ได้อะ
ไอ้ปาย หัวคนเนี่ยไม่ใช่ผมเช็ดตีน
ก็หัวมึงมันน่ะ
มึงยอมกูเลยมึงนอนไป
ขออีกทีนะ
อาจารย์เดี๋ยว
ไอ้ตายมึงรู้ป่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรเดี๋ยว มึงทำอะไร
แป๊บนึงจารย์
ทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไร
พ่อบอกว่าจะมีอะไรกับผู้หญิงให้ใส่ถุง
อ๋อใส่ถุงอ๋ออ่ะ ไว้มึงใส่เลย
โอ้ถุงอะไรของมึงเนี่ยไอ้มิ้น
ถุงแตกพี่ พี่ทำอะไรหนู
เอา
เอาเหรอ
นอนลงไป
อ้าวไอ้มิ้นลื่นแล้วโอ้ ทำไมน่ะ
ตอนแรกกูก็คิดว่ากูเป็นโควิดไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ตานี้ได้กลิ่นแล้วอีเอ๊
ไอ้มิน
เหม็นมาก
มึงเล่นอะไรอ่ะ
เอากูต้องข่มขืน
เดี๋ยวมีปัญหากับทางบ้าน
เอา พ่อกับแม่เหรอ
ผัวกู
เดี๋ยวอยู่เฉยอยู่เฉย
อะไร
ขนตากูหลุด
เอาคนอยู่ไหนอะ ไอ้เม็ด เออมึงก็ใส่ให้มันดีๆสิสารเลว
เฮ้ยทำไมขนกูแตกฝอยวะ
สารเลวกูไม่ยอมหรอก
ผมขึ้น
อย่าเข้ามาพี่ อย่าเข้ามา อย่าทำหนู อย่าทำหนู
รับชมกันในฉากต่อไป
ช่วยด้วย
ดวงใจ ดวงใจ
อย่าทำฉันฉันกลัวแล้วอย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลัวแล้วฉันบอกว่าอย่าทำอะไรฉันอย่าทำอะไรฉัน
เดี๋ยว โอ้โหนี่ก็รู้ไม่คิดเลย ไม่ช่วยกู
อย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้ว
ใคร
ฉันกลัวแล้ว
ใคร
ฉันเนี่ย
มึงจะทำกูทำไมเนี่ย
ฉันกลัวแล้วค่ะอย่าทำอะไรฉันเลย
ปั้มทำไม
โอ้โห สะบักสะบอม โอ้โหอีตัวนั้นสะบักสะบอม นี่อันนี้ กูรู้แล้วทำไมเอยุให้เล่นเรื่องนี้จังเลย อีชิบหายเรื่องนี้มีผัวไง
สารเลว เอาซะกูความดันขึ้นเลยเดี๋ยวกลับไปนะมึงจะรับผิดชอบกูไหม พอจำไม่เจอ หนูต้องเปิดมาเป็นเมียมัน
โอ้โห
เธอละเลวโอ้โหเหี้ยทำหน้าหื่นมากมึงอะ ขนาดรุ่นกูยังกลัว นี่มึงของขาดเหรอมิ้น เจ๊เองนี่เจ๊เองนะลูก เจ๊เอง
ชีวิตยังกูนะ
มิ้น
มึงเชื่อไหมเมื่อคืนกูถอดกางเกงกะหรี่ร้องเหอเลย
เหอทำไมอะ
ไม่ได้ใหญ่นะเหม็น
ไอ้สารเลวแม่อย่าทำอะไรเจ๊เลย
กูว่าจะเลิกเที่ยวแล้วนะ แล้วพี่พรไปกักตัวเฉลิมชัยโทรตามกูจังเลย
เอาละ มึงแน่ใจมึงรักกูจริง
กูรักมึง
มึงรักกูแล้วนะ
จริง
อ่ะมึงจะเอาก็เอาอ่ะกูยอมแล้วเหี้ยกูเหนื่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย
เอาเร็วสิ จะเอาไม่เอาเอาจะเอาไม่เอาเอาจะเอาก็ตายละถ้ากูหนีอีกนะ
เอาหนีอ่ะ
กูหนีอีก
อย่าหนี
ช่วยด้วย พี่ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วย
หนีนะ ไม่ต้องหนีแล้ว
ดวงใจ ช้าก่อน
เฮ้ย เราละ
เป็นไรไหมน้องพี่
ช่วยฉันด้วยฉันไม่เป็นไร
กูขอบคุณมึงจริงๆ
ทำไมวะ
ถ้ามึงไม่มากูตายแน่กูพูดเลย
ทำไม
ไอ้สัง
โอ้ แรงเยอะที่ผายตัวแค่เนี้ย
ไอ้เมย์
ครับ
ไอ้สังมันจะข่มขืนน้องสาวกู
และแล้วอีตัวนี้ก็โซซัดโซเซมา
มึงอย่าใส่ร้ายกู
โอ้โอ้ โอ้โอ้
แกเป็นไรแม่
โอ้
เป็นไร
แกเป็นอะไรเป็นอะไรหรือเปล่า
และแล้ว
เป็นไรฮะ
โอ้
แม่
ทำไมแม่ เป็นไร
แม่
ไอ้มิ้น
เฮ้ย
โอ้โห สภาพมึงหนักกว่าเมื่อคืนอีกนะเนี่ย
เฮ้ยไอ้
มึงไหวไหมเนี่ย
แม่
ถึงกับขี้แตกเลย
ไอ้มิ้นอะไอ้มิ้นมาทำอ่ะ
ไอ้เบน มึงทำอะไรเนี่ยมึงทำอะไร
ฮะ อะไรของมึงไอ้มิ้น ไอ้
มึงทำอะไร
ทำไม
มึงทำอะไร
ทำอะไรมึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูพากันไปร้องคาราโอเกะ
เป็นไงแล้วร้องคาราโอเกะ
แม่
กูบอกว่าอย่าเปิดแม็กเพราะคาราโอเกะมันมืด อีที่ผายเปิดแม็กมาจับไมค์ผิดมาจับไมค์กูเข้า
มึงทำอะไรเนี่ย มึงทำอะไร
กูได้กันไปแล้ว
ฮะ มึงได้
เดี๋ยว
แล้วไม่รู้ว่า
มึงได้เขาหรือเขาได้มึง
ไม่รู้ว่าได้ทางไหนมีตบสวนมาด้วย
แม่เคลียร์เลยแม่เคลียร์
มึงรู้ไหมนี่ใครเนี่ย มึงรู้ไหม
กูได้น้องคนเล็กที่สุดในบ้านมึงแล้วไอ้ทัศน์
ใคร มึงได้ใคร
มึงชื่ออะไร
กูชื่อเมย์
ไอ้เมย์
ครับ
ไอ้ทัศน์กูได้น้องเล็กที่สุด
เขาชื่อทัพ
อะ
เขาชื่อทัพ
อ่ะกูบอกแล้วว่าเครื่องเสียงมันดังอ่ะ
มึงรู้ไหมนี่ใคร
ใคร
แม่กู ไอ้เมย์
แม่ลูกแม่ ไอ้มิ้นมาทำแม่
มึงทำจิ๋มแม่กูเฮ้ยมึงทำแม่กูชื่อจิ๋ม
กูได้ไปแล้วเดี๋ยวกูรับผิดชอบเมย์
มึงจะรับผิดชอบยังไง
เรียกพี่พ่อสิลูก
ไอ้เหี้ยได้แม่เพื่อนอย่างนี้กูแม่มันทับพี่ทับช่วยด้วย
ไอ้สัง
อย่ามาขวาง
กูไม่เคยคิดเลย ว่ามิตรภาพระหว่างกูกับมึง มึงจะทำลายน้องสาวกู
มึงมันเป็นทหารหนีครับ ไอ้ทัพอย่ามาขวางกู
เอาสิถ้ามึงอยากได้น้องสาวกูมากก็ฆ่าศพกูไอ้ทัพ
เอาสิวะ
ระวังนะพี่ทัพ
พอเถอะ
นี่หรือคนละจัน
พม่า
ชักมีรอยโหว่รอยรั่วแล้วเว้ยท่านแม่ทัพ ไอ้พวกพม่ารามัน
พวกพม่าระวังตัวดวงใจ
ระวังนะพี่
ผมยืน ก็ยิ้ม ยิ้มเยาะ คนไทยทะเลาะกันลัน ผมยืนจังก้า ดูหมากัดกัน
มาดิ
ยืนดูพวกมัน แสนแกล้ง
คนไทยเก่งกลาง ช่างไม่รักกัน ขออายหมามันเสียบ้าง จะเป็นเรื่องราวยืดยาวเบื้องหลังกัดกันเสียงดังลงเล่น มาดูสิเอาเขากำลังจะหักคนไทยนะมากัดกันเอง
หน้าไม่อาย กัดกันเอง
มันขี้พูดมาก พม่าดูหมิ่น กูนี่เหม็นพินขี้กา อย่ามาดูถูกทากทาง กูจะกระชากมาเชง
อย่ามาเยอะเยาะ หัวเราะยัน ว่าพวกกูมันเหมือนหมา ไอ้พวกขี้กาก
กัดกันขนาดนี้
ทำปากกล้า มึงยกตัวว่ามึงเก่ง ไอ้พวกบ้อง สมองกระบือ
อย่างนี้นะหรือ นักเลง
ไอ้ทัพ
เฮ้ยแต่นักเลงเขาก็ไม่กัดกันเองหรอกเว้ย
ระวังมึงกับกูพักเอาไว้ก่อน วันนี้ กูอยากฆ่าพม่าเว้ย
มาดูวะ
พี่ทัพ
นี่ขนาดพวกมึงยังกัดกันเองเลยแล้วมึงจะเอาตัวรอดยังไงวะไอ้พวกขี้ข้า
ระวังตัวนะพี่
ถึงกูจะกัดกันเอง แต่กูก็มีสามัคคีและหน้าที่อยู่ในหัวใจ ไม่ใช่พวกพม่ารามันที่เที่ยวเผาบ้านชาวบ้านเขาไปทั่วเยี่ยมพวกมึง
กูก็อยากจะรู้นะ ว่าไอ้ความสามัคคีที่เป็นหนึ่งของมึงที่ยืนหยัดอยู่ได้แล้วมาแตกความสามัคคีเยี่ยงนี้พวกมึงจะอยู่กันได้ยังไง
ระวังสิ ระวังได้สัก
ยามศึกเราลบแต่ยามสยบเราทะเลาะกันเอง
ดวงใจระวังตัวพี่จะดูแลเองระวังตัวด้วยสัก
ไป
เอามา
ไอ้นี่กินกระท่อมมาหรือเปล่า
โอ๊ย
เรียบร้อย
ปัญหาเล็กๆคือรอยรั่ว ต่อไป จะดูซิว่าบางระจันจะต้านทานพม่าได้ยังไง
พม่าเริ่มเข้าสู่เมือง เอ้าเฮ้